สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้เป็น demo โชว์ให้เห็นว่าเครื่องวัดเสียง xl3 สามารถควบคุมตัวเครื่องวัดผ่านหน้าจอเว็บเบราว์เซอร์ของคอมพิวเตอร์ได้เลย เพียงแค่เข้าไปที่เว็บ connect.nti ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เพียงก็คือต่อกรอกตัว serial number แล้วก็เชื่อมต่อตัวเครื่องวัดเข้ากับตัวเว็บเบราว์เซอร์ได้เลยแบบนี้ หลังจากเชื่อมต่อเราสามารถจะควบคุมตัวเครื่องวัดตัวนี้นะครับ ผ่านหน้าจอได้เลยนะครับ อย่างเช่นเปิดเมนูนะฮะแบบนี้นะครับ เปลี่ยนหน้าจอให้ดูเป็นค่าระดับเสียงแยกตามความถี่ได้นะครับมันก็จะโชว์แบบเป็นเรียลไทม์แบบนี้เลย เราสามารถที่จะบันทึกผลการวัด แล้วก็มาดูผลการวัดย้อนหลังผ่านไอตัวโฟลเดอร์ storage ก็ได้นะครับ แบบนี้ หรือจะใช้แบบเอาไว้เป็นแบบ setting แบบเรียลไทม์เลยก็ได้ คุมมิกเซอร์นะครับ ผ่านอีกห้องหนึ่งหรืออีกที่หนึ่งเงี้ยครับ โดยที่เราไม่ต้องอยู่กับเครื่องวัด เครื่องวัดก็ตั้งอยู่ในห้องที่เราจะต้องการที่จะควบคุมเสียงเอาไว้ ใช้งานง่ายๆแค่นี้เองครับ